ฉะนั้นการแค่เราสำนึกผิดเนี่ย แค่สำนึกผิดอย่างเดียวเนี่ย มันลดโทษไปตั้งเยอะนะโยม เนี่ยโยมจะทำผิดทำบาปทำชั่วมาจากไหนไม่รู้ล่ะ แต่ณเวลานี้ณขณะนี้พรรษานี้ เราสำนึกผิดและเราจะไม่ทำอีกต่อไป สำนึกแล้ว เราจะไม่ทำอีกต่อไปเราจะตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติดี ไอ้ตัวที่ตั้งใจตัดตัวนี้แหละ ทำให้เรา พ้นทุกข์ได้เป็นตัวตัดนะ เห็นไหมพระองคุลิมาลฆ่าคนมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะแต่เหลือพันคนนิ้วเดียวเนี่ย พุทธเจ้าเสด็จไปโปรด แม่ก็แม่ก็ไปเห็นพระ ประเสนเจ้าเจ้าประเสนที่โกศลยกกองทัพไปแล้วจะไปปราบองคุลิมาล พุทธเจ้าแม่ก็รีบไปก่อนแต่เช้ามืดเลย กะจะไปบอกลูกให้หนีไปซะ ให้หนีไป เพราะว่า เขายกทัพมาจะมาฆ่าลูก ฝ่าย พระองคุลิมาลโจรก็เตรียมดาบเตรียมแล้ววันนี้แล้วเหลืออีกนิ้วสุดท้ายเนี่ยเจอหน้าใครจะต้องฆ่า เราจะได้นิ้วสุดท้ายครบพันจะได้ไปเรียนวิชา วันนี้ใครโผล่มาก่อนก็จะฆ่า พระพุทธเจ้ารู้ด้วยญาณว่าถ้าพระองค์ไปทีหลังเนี่ยถ้าแม่ไปก่อน องคุลิมาลหน้าตามืดตามัว จะไม่สนใจใครจะไม่นึกว่าเป็นแม่ จะฆ่าแล้วจะกลายเป็นปิตุเป็นมาตุฆาต ก็จะเสื่อมจากมรรคผลนิพพาน พระเจ้าก็เสด็จไปก่อนดักหน้า ไปพระองคุลิมาลเห็นก็คว้าดาบไล่ฟันเราก็เคยได้ยินนะ แล้วก็บอกวิ่งยังไงก็ไม่ทันพุทธเจ้าเดินแต่ไวกว่า องคุลิมาลวิ่งไปไงก็ไม่ทัน เลยจึงตะโกนบอกสมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พุทธเจ้าบอกว่า องคุลิมาลเราหยุดแล้ว หยุดยังไงอะยังยังเดินอยู่เลย ข้าพเจ้าต่างหากที่หยุด บอกไม่ใช่ เราหยุดแล้ว เราหยุดนานแล้วท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด เราหยุดจากการฆ่าผู้อื่นจากการเบียดเบียนสัตว์อื่น เราหยุดจากความเลวร้ายทั้งปวง เราหยุดแล้วจากวัฏสงสารอันยาวนาน พูดอย่างนี้ปุ๊บกระแทกใจพระองคุลิมาล สติสตังที่หายไปฟื้นกลับมา ทิ้งดาบ กราบขอเป็นศิษย์พุทธองค์พระองค์บวชให้ กลายเป็นพระองคุลิมาลเดินตามพุทธเจ้ามา เข้ามาใน ในวัด พระเจ้าประเสนทิโกศลมาถึง มาแวะกราบพุทธเจ้าก่อนเอาเลิกเอาชัย บอกพุทธเจ้ายกกองทัพจะไปไหนเนี่ยจะไปปราบโจรองคุลิมาล บอกโอ้ องคุลิมาลตายแล้ว ตถาคตได้ปราบปรามแล้ว อ้าวอยู่ที่ไหน ก็นั่งอยู่ใกล้ๆพระองค์เถอะ ก็สะดุ้งเห็นโอ้ พระพุทธองค์ปราบโจรองคุลิมาลด้วยธรรมาวุธ ไม่ได้ด้วยอาวุธเลยด้วยธรรมะ ทำชั่วมาตั้งเยอะแยะฆ่าคนมาตั้งเยอะแยะเพียงหยุดคำเดียวได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ เลิกเดี๋ยวนี้ แล้วก็ประพฤติตัวใหม่ นะทำตัวให้มันดีทำใจให้มันดี วันแรกที่บิณฑบาตนี่โอ้โหก้อนหินก้อน ไม้เขาเขวี้ยงใส่หัวแตกบาดแตกข้าวก็ไม่ได้ กลับมาวัดนี่เลือดเต็มหน้า พุทธเจ้าบอกอดทนเถิดนะอดทนเถิดองคุลิมาล เธอทุกข์ก็แต่เพียงชาตินี้เท่านั้นเธอไม่ต้องไปเดือดร้อนในนรก เธอเจ็บปวดก็แต่เพียงชาตินี้เท่านั้น เธอไม่ต้องไปเจ็บปวดไปเดือดร้อนอยู่ในนรก อันหาที่สุดประมาณไม่ได้ พระองคุลิมาลก็อดทน ไปนั่งสมาธิ บนก้อนหิน พิจารณา จนได้บรรลุเป็นพระอรหัตผล เนี่ย เรายังไม่ฆ่าคนขนาดนั้นเลย เรายังไม่ทำบาปขนาดนั้นเลยทำไมเราจะบรรลุธรรมไม่ได้ นะ ไอ้บาปของเราเนี่ยก็ ชอบตำหนิคนอื่น ปากนกกระจอกนกกระจิบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเนี่ยแหละบาป บาปหลายๆบาปน้อยๆแต่ว่าสะสมไปสะสมมามันก็เป็นกระบุงกันนะ นะ แล้วก็บาปเป็นกระบุงแบกกันไม่หวัดไม่ไหว เอาใหม่นะหยุด หยุดนินทาว่าร้ายคนอื่น หยุดตำหนิผู้อื่นพรรษานี้ ก่อนนอน ก่อนจะนั่งสมาธิ สำรวจก่อนว่าเราทำชั่วอะไร วันนี้ทำบุญอะไร วันนี้ทำบาปอะไรโอ้วันนี้เมื่อเช้าไปด่ายายคนนั้นน่ะ ยายคนนั้นทำไม่ถูกใจไปด่ามันหน่อยโอ้ขอโทษเนอะพรุ่งนี้จะไม่ด่าแล้ว นั่งหลับตาโอ้ผัวกินเหล้ามาเมื่อคืนตีหัวไปทีหนึ่งเอ้าพรุ่งนี้จะไม่ตีจะใช้คำพูดที่ดีๆนะ พิจารณาปรับปรุงแก้ไขตัวเรา นี่คือ